ไม่จะลืมเก็บกูไม่พากันมาเป็นร้อยพันจนชีวิตกูลืมเจ็บอ่ะน้ำตากูปิ๊บปิ๊บหน้ากูยังชิคชิคคันแผลยิบยิบแล้วให้มึงคิดคิดมึงฟังเพลงติดติดบุหรี่ซิดซิดกูแค่คุมมึงเล่นเฉยๆมึงเห็นเป็นท่อนพลิกพลิกเลยตอนกูแรป กูทำพองหลับในปล่อยแค่มัดยับมึงคงต้องหามศพพองกลับไปตอนนี้กูเริ่มแรปไอสัตว์ตอนนั้นมึงอยู่กับใครมึงยืนดีๆอย่าทำมันแอคแล้วบอกว่าเพลงมึงนั้นจับใจให้มึงกระโดดตอนที่กูโชว์จำแต่กระโหลกพวกกูมันสีเลียดยัดแต่กระโปงตอนที่กูโหดหัวมึงจะโขกพวกกูอย่างจีเนียดตอนแรปกูไม่น่าเกลียดสัสสัสพวกมึงพลาดแล้วต้องมาเจอกับดักเพื่อนมึงบอกว่าอยากจะกลับกลับกลับกูลงสะพานเหมือนเดิมสับสับปับปับฉับฉับขับขับน้องร้องอู้อู้กูถอยไม่ได้เพราะมี FC บอกมาตลอดว่าไอสัตว์มันต้องสู้สู้เพราะพวกมันรู้ว่ากูอดทนแค่ไหนถึงแม้กูบอกว่าเอาแค่ไหวถ้าวันนี้กูทำผิดแล้วกูไม่คิดแก้ไขอย่างมากกูตาแค่มัวแต่ถ้าเกิดมึงยังไม่เลิกก็เพราะมึงคิดแค่กลัวไอ้ควย อย่า เจ็บแม่พวกมึงรู้จัก CN กันไหมล่ะไอสัตว์ เจ็บแม่ไม่รู้จักกูยังไม่เฮีย เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังว่ากูคิดถึงมาตอนเจ็บกูลองมองย้อนไป15มาตอนเด็กสวัสดีครับไอแชมป์ไม่เด็กเฮียกูนั่งชักเบาในเว็บจะพรดิเพราะกูน่ะเขียนลามมาตั้งแต่13โดนเพื่อนนะกระทืบเอาเสื้อลอยตีนฝากแม่พอเช้าเข้าไปโรงเรียนเห็นกูไปเด็กแรปไอพวกเฮียเล่นให้แน่ลงลามในตอนจังหวะยกมองย้อนไปชีวิตจะบัดซบเอาน้ำแข็งมาคบกูยังไม่หายขาดได้กินข้าวเลือดไม่โคตรกระหายปากแล้วกูฝากไปก่อนกันกูตายแล้วหายไปจะทำทุกอย่างที่ได้แต่ทำไมพวกกูไม่หายใจไม่มีวังไม่มีนิทานไม่มีสายใยพ่อป่าที่แท้กูคงจริงแม่ทำไม่ขายใครมาแล้วจะไม่หันหลังกลับเดินมัวซั่วเดี๋ยวกูสับหลังหักตอนมามึงนั่งหน้าตอนขับคนหลังขับตัวมึงไม่สลบเรียกให้คนหลังจับกูมาแรงเลยกับพวกเด็กแว้นเพื่อนกูมาแจมพวกกูเรียกเด็กแก๊งมึงจะตลกไม่เกี่ยวมึงปีนแล้วกูชูนิ้วกลางด่าแม่แล้วก็นี่มึงตีนให้พาพ่อมาช่วยยัดแม่มึงพาแม่มาด้วยตอนไม่มีใครมึงเยาะเย้ยกูจังกูลอยความสำเร็จแล้วสักวันกูดังผู้รับเหมาที่ยังมีความฝันอยู่หน้างานกูมีลูกน้องตามหลังทำงานก่อสร้างมาบอกว่าแรปไม่เป็นไอ้อิมลูกน้องกูมันยังฟังเอ็กเทนเลยกูอยู่ภาคใต้ถึงสำเนียงเสียงกลางกูมันกระจอกกูไม่อยากเถียงนานแล้วกูเป็นเด็กใต้กลางคืนสูบบ้องกลางวันทำงานรีบวิ่งเอาเขียงวางพ่องเห็นทำมานั่งจ้องเย็ดเมียมึงต้องล่องเอาไงถ้ามึงคล่องคล่องหน้ามึงก็จ้องมองมึงเอาลามกูไปท่องท่องในห้องที่ก้องก้องฝากให้ควยไปกับพ่องพ่องทำร้อยน้องบ้าวเย็ดแม่มทำร้อยแล้วแอมทำตัวเช้าเช้ากูว่าไม่นานกูที่เป็นลาวไอ้เปรตนี่แว่นแว่นเห็นขับรถกันไปแกล้งแกล้งระวังกูแซงแซงทำโชว์แซงแซงกูแพงแพงรถมึงจะแรงแรงอย่าลองให้มึงฟังตอนนี้กูนั้นไซเฟอร์มันจุดสองตอนที่กูนั้นสไนเปอร์บางครั้งกูดุร้ายเหมือนกับไทเกอร์ความผิวไหวกูนั้นเหมือนสไลเดอร์เบอร์เบอร์ตัดผมเตอเตอตลกชิบหายตอนนี้กูนั้นเจอเป็นคนตายเว้ยไม่มีคำว่าเด้อเด้อและสเปคกูก็มาเวอร์เวอร์ไปไล่ไม่กลับปืนไม่จับมึงนอนไม่หลับสับปรับปืนจ่อหันกลับมึงสดับอย่าขยับเล่นมากับตอนกูแทงมึงกลับลามเจ็บประตับฮะจริงไปตับไม่แค่เฉียวกับใครน่าเกลียดกูแต่ว่าหลังกลับไหวบอกกูว่าไม่แต่วันหลังกลับใช่เรียกกูว่าพี่มึงไม่เดียวกับใครเว้ยเฮียจะแแม่
ตังกูแม่งก็มันกับ Step it พวกมึงตอนมองมึงยัง racist กูไม่สนใจมึงมันแค่บอลสิทธิ์มึงอย่ามาจ้าตัวกูนอนดิเดี๋ยวกูพามึงไปนครนี่พวกมึงยังแลบไม่ต้องที่กูไปเล็กตามมาจากต่างนี่
ดำพ่องดิกูดำบนพ่อไงคนใต้จริงใจดำพ่อดิกูดำก็ดำหัวพ่อไงคนใต้มึงจริงใจแต่ไม่ขอใครแดกล้มกูลุกเองไม่แหกปากใครแบกมาดูกันดิที่ว่าบนหัวใครแตกทำทุกอย่างมาด้วยตัวเองมึงมองว่าใครแปลกไว้เหี้ย
มึงยังคงเดินตามทางกูได้แค่มองถ้ามึงโดนใจกูบอกเลยว่ากูต้องกูน่ะเป็นไทยส่วนพวกมึงเป็นแค่มอนอย่ามากวนสิกับกูส่งมึงไปเลยบ้านนอนกูยังนัดเดียวก็หัวป้องพวกมึงใส่หัวด้วยมองเดี๋ยวกูต่อยมึงให้ดังปากและพวกมึงต้องสโลลาบเอิดไปดีแล้วกูแจ้งหัวรถกูมันสีแดงเติมกันได้ของแรงกินกันในน้ำแกงมือกันนั้นพร้อมแทงดูกันในเนื้อแพงยาตึ้งตัวละเบาๆสิ้นน้ำกันละเมาต้องไปเป็นในเตาไม่ใช่เป็นที่เท่าแต่เป็นคนที่เมามันก็ช่วยบรรเทามันก็ช่วยบรรเทาตังกูแม่งตอนมันกับ Step it พวกมึงตอนมองมึงยัง racist กูไม่สนใจมึงมันแค่บอลสิทธิ์ มึงอย่ามาจ้าตัวกูนอนดิเดี๋ยวกูพามึงไปนครนี่พวกมึงยังแลบไม่ต้องที่กูไปเล็กตามมาจากทางนี่
ดำพ่อดิกูดำบนพ่อไงคนใต้จริงใจดำพ่อดิกูดำก็ดำหัวพ่อไงคนใต้มึงจริงใจแต่ไม่ขอใครแดกล้มกูลุกเองไม่แหกปากใครแบกมาดูกันดิที่ว่าบนหัวใครแตกทำทุกอย่างมาด้วยตัวเองมึงมองว่าใครแปลกไว้เหี้ย
ใส่สูสูแรงไม่รู้เรื่องฮะชากันจนเถื่อนเย็ดแม่แม่เย็ดกูไม่ฮ้อนแควนหรอกเชงยังแต่ลุกมาตรวจเย็ดแม่แม่เย็ดกูเป็นคนตายมันบือฮะกูต้องแดงล้นตึงใส่ฮะเย็ดแม่เย็ดเจ้าหูเตือนแม็ดแล้วกูใส่แม็ดแม็กยิงหัวมึงแหละขวดตัวเป่ากูชอได้หวังเออแล้วว่าสุกูว่าโดนสักปังแค่พี่ลบที่หลีกตายเย็ดแม่ขวางทางจังไรตาหัว ฮะฟุ้มโนกูแรงฮะฟุ้มพระชมมาแพงฮะฟุ้มมากันสามแควนฮะฟุ้มพวกกูร้อย
ตังกูแม่งก็มันกับ Step it พวกมึงตอนมองมึงยัง racist กูไม่สนใจมึงมันแค่บอลสิทธิ์ มึงอย่ามาจ้าตัวกูนอนดิเดี๋ยวกูพามึงไปนครนี่พวกมึงยังแลบไม่ต้องที่กูไปเล็กตามมาจากทางนี่
ดำพ่อดิกูดำบนพ่อไงคนใต้จริงใจดำพ่อดิกูดำก็ดำหัวพ่อไงคนใต้มึงจริงใจแต่ไม่ขอใครแดกล้มกูลุกเองไม่แหกปากใครแบกมาดูกันดิที่ว่าบนหัวใครแตกทำทุกอย่างมาด้วยตัวเองมึงมองว่าใครแปลกไอ้เหี้ยตอนที่มึงพูดไม่ถนัดฟังหน้ามึงก็เหี้ยไม่ถนัดจำไม่ถนัดพูดกูถนัดทำมือซ้ายถนัดฟันมือขวาถนัดยำมองหน้ากูก็รู้ว่ามึงตีแซงตอนนี้อยู่สลามเดี๋ยวกูตีแม่งไอสัตว์กำหมัดระวังคอมึงให้ดีเอสกิโมมึงเอาไม้มึงก็ยื่นมาให้ตีดิควันพ่อดิ ฮิปฮอปไหมล่ะไอสัตว์วันวันแม่ดิไม่ได้อยู่ติ๊กตอกติ๊กตอกไอสัตว์ตอนกูต้มพวกมึงไม่เห็นมาถึงตอนกูกำลังจะกอง ตอนกำลังหมดมึงก็ไปไม่ลาบอกว่าเมียอยู่บ้านมึงกำลังจะนอนเก่งนักไอสัตว์กับเรื่องนินทาเบี้ยไม่จ่ายกูกำลังจะตองค่าไฟค่าบ้านค่าน้ำประปามึงไม่เคยเสียกูเลยยอมมึงอะ
ตังกูแม่งกองมันกับ snap it พวกมึงตอนมองมึงยัง racist กูไม่สนใจมึงมันกาบาลสิทธิ์ มึงอย่ามาช้าตอนกูนอนดิเดี๋ยวกูพามึงไปนครนี่บอกมึงยังแลบไม่ต้องขี้กูเป็นเด็กตามมาจากต่างนี่
ดำพ่อดิกูดำบนพ่อไงคนใต้จริงใจดำพ่อดิกูดำก็ดำหัวพ่อไงคนใต้ไม่จริงใจแต่ไม่ขอใครแดกล้มกูลุกเองไม่แหกปากใครแบกมาดูกันดิที่ว่าบนหัวใครแตกทำทุกอย่างมาด้วยตัวเองมึงมองว่าใครแปลกไว้เหี้ย
แม่เป็นเท่ที่สุดในโลกเลยครับ
มีอะไรเราก็เรียกแม่ตลอด คิดว่าอยู่กับแม่แล้วปลอดภัยที่สุดครับ
แม่หนูก็เป็นคนที่ร่าเริงมากเป็นคนที่ตลก ขำได้ทุกเมื่อถึงแม้ตัวเองจะร้องไห้ก็ขำได้
I kiss my mom every day. My mom is beautiful.
มองเราแปลกๆอะค่ะ ก็แบบ
Hey, shut up your mouth, man. Understand? Hey, you know? ไม่ต้องเข้าใจ และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาดเอาเป็นว่ามึงเลียวอะนะ ถ้ามึงคดเคี้ยวกว่าเยอะกูจะเอื้อนในล่ามันก็เรื่องของกูถ้าทำไม่ได้ก็หุบปากเด้ไม่ต้องเข้าใจ เอ้ย และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาดเอาเป็นว่ามึงเลียวอะนะถ้ามึงคดเคี้ยวกว่าเยอะกูจะเอื้อนในล่ามันก็เรื่องของกูถ้าทำไม่ได้ก็หุบปากเด้ไม่เอาเดี๋ยวทำเบ่งทำเก่าแล้วมึงจะหาทำไมถ้าแรปไม่ดีอย่างใครเขาเหมือนกับดอกไม้มันมีวันเหี่ยววันเฉาสวดศพมึงด้วยแสลงแล้วเลยเขาต้มวันเผาเพราะว่าแรปกูทำมึงเหงามึงไม่มีเพื่อนคบให้ปากจนคอแตกยังไงก็ไม่ได้เลื่อนยศฟังกูให้ดีให้มึงจดแล้วก็จำคำแสลงกูเสียดแทงแบบว่าอัดแล้วก็ตำที่กูทำเป็นประจำที่รับทุกวันแล้วไม่มีหยุดสะดุดซะที่ไหนไม่เห็นมีใครจะเข้ามาฉุดโฟกันยาวๆไหลๆมันไม่มีสุดแต่ว่าแรปมึงหลับในกูเลยถึงไม่เดินเข้าไปปลุกโอ้โหอีหอยยาห้าวเดี๋ยวโดนกูหวดไม้หักโฟกูเพลินเพลินเหมือนพระท่านสวดแล้วหลับกลางคืนก็เดินเดินไปให้ตำรวจเขาจับพวกมึงก็เยิงเยิงเดี๋ยวโดนกูตบล้าวหนักเลยพูดด้วยกูขมับเดี๋ยวโดนกูสับเข้าที่หน้ามึงหรือกูว่าที่บ้าสมองมึงหลอนเอามากๆคนไหนว่าที่ซ่ามึงคงล่วงมันไม่ยากไหนว่า flow ที่มึงบอกว่าแหวกแหวกคมในฝันแต่ชักออกมาสนิมแดก ไม่ใช่เพชรแต่กูกระเทาะหินแตก OGNC ฮะจะทำพวกมึงหลอนแดกเดินมาลำพังเคยจมพวังของสมบัติลายแทงอะกูเอาไปจำนำรวมๆก็ดีแต่มีพวกเลวระยำพูดมากอ้อนตีนอยากเอาส้นตีนไปตะบันและกูไม่รู้มึงเป็นเสือหรือมังกรถ้ามึงมีมีดที่กูถือคือกระบองได้แต่หดหัวมันก็เต่าในกระดองดูท่าตอนเด็กบ้านมึงให้ดูแต่ละครไงไม่ต้องเข้าใจ และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาดเอาเป็นว่ามึงเลียวอะนะถ้ามึงคดเคี้ยวกว่าเยอะกูจะเอื้อนในล่ามันก็เรื่องของกูถ้าทำไม่ได้ก็หุบปากเด้ไม่ต้องเข้าใจเอ้ย และมึงไม่ต้องวิจารณ์ถ้ามีหมาออกจากปาก top form ทุก feel ไม่ได้มีแต่ตวาด